ก็ ขอเจริญพร ที่วัดนี้ชื่อว่าวัดทรงคนอง เลขที่หกสิบหกหมู่ห้าตำบลทรงคนองอำเภอสัมพานจังหวัดนครปฐม เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่ง ในจังหวัดนครปฐม ซึ่ง ได้ประกาศตั้งวัดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสองร้อยห้าสิบหก ระยะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามร้อยกว่าปี วัดทรงคนองนั้น เป็นวัด ในชุมชนตำบลทรงคนองซึ่งมีวัดเดียว ในเขตวัดประกอบไปด้วย มีโรงเรียน มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทรงคนอง สำหรับที่วัดทรงคนองนั้น ก็ มีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ ด้วยกัน ตามชื่อนั้นมีทั้งหมดหกรูปด้วยกันหกองค์ คือหลวงพ่อพระประธาน ในอุโบสถชื่อว่าหลวงพ่อศิลามณี หลวงพ่อ ในวิหารทางด้านทิศตะวันออก ชื่อว่าหลวงพ่อยโสธรและหลวงพ่อนพมณี สำหรับวิหารที่ นั่งอยู่นี้ ก็เป็นวิหารทิศตะวันตก มีหลวงพ่อ ศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่ออยู่ก็หลวงพ่อนพมณี ถัดลงมาก็เป็นหลวงพ่อโปหลุยและหลวงพ่อซือหู สำหรับหลวงพ่อโปหลุยนั้น เป็นหลวงพ่อที่มีความศักดิ์สิทธิ์ มีประชาชนและชาวบ้าน ใน ตำบลทรงคนองและตำบลใกล้เคียงนั้น ให้ความเคารพนับถือ เพราะว่า ในสมัยก่อนนู้น ก็มีคนทรงหลวงพ่อ โปหลุย เมื่อเข้าทรงแล้ว ก็จะ ทำการรักษาผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยมีโรคภัยต่างๆมาทำการรักษา แล้วก็หายไปเป็นจำนวนมาก จึงเป็นเหตุให้หลวงพ่อโปหลุยนั้นได้ชื่อว่าเป็นหลวงพ่อที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีคนมากราบไหว้บูชาเป็นประจำ แต่ที่วัดทรงคนองนี้สำหรับ ความเกี่ยวเนื่องความสัมพันธ์ ในหน่วยงาน ในเขตวัดนั้นเช่นโรงเรียน โรงเรียนนั้น เป็นโรงเรียนของรัฐบาลโรงเรียนโรงเรียนประชาบาล มีการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล ถึงชั้นป หก อยู่ในเขตพื้นที่ของวัดทรงคนอง และ การเกื้อหนุนระหว่างกันความสัมพันธ์ระหว่างกันนั้นก็มีความสนิทสนม เพราะว่าทางวัดเองก็ ให้ความช่วยเหลือทางด้านการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างอาคารเรียนสี่ชั้น สำเร็จแล้วเสร็จไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ งบประมาณในการก่อสร้างประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทเศษ พร้อมทั้งปรับปรุง บริเวณอาคารสถานที่รอบๆโรงเรียนด้วย ส่วนโรงเรียนนั้น ก็ให้ความช่วยเหลือ กับทางวัด คือทางวัด จัดกิจกรรมกิจการงานเทศกาลอะไรเช่นงานประจำปีเข้าพรรษาออกพรรษา ก็มีคณะครูอาจารย์ แล้วก็นักเรียน มาช่วย ในงาน เช่น การทำบัญชี รับเงินบริจาคจากประชาชน มีเด็กนักเรียนมาเสิร์ฟน้ำ ให้กับประชาชนที่มาร่วมงาน อีกอย่างหนึ่งทางวัดก็ยังทุกปีก็จะมีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนเป็นประจำทุกปี คนละ ประมาณห้าร้อยบาทบ้างมากกว่านี้บ้าง เป็นของมูลนิธิบ้าง ก็ช่วยสนับสนุนทางการการศึกษา แล้วก็ยังมอบปัจจัยให้กับโรงเรียน แต่เมื่อโรงเรียนขาดเหลืออะไร เช่นเมื่อไม่กี่วันมานี้ก็ โรงเรียนแจ้งว่า เด็กทานข้าว มีฝนสาดเข้ามา อยากจะทำกันสาดกันฝน ก็ ให้โรงเรียนไปให้ช่างมาตีราคาแล้วก็ เป็นเงินประมาณ แปดหมื่นห้าพัน บาท ทางผอ.ก็แจ้งมาก็มอบเงินให้ไปทำกันสาดกันฝนสาดนักเรียนเวลาทานข้าว ที่โรงอาหารเป็นต้น เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าในชุมชนตำบลทรงคนอง ไม่ว่าจะเป็นวัดเป็นโรงเรียน เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ หรือเป็นประชาชนในเขตตำบลทรงคนองก็มีความรักใคร่กลมเกลียวสมัครสมานสามัคคี มีงานอะไร ทุกหน่วยงานหรือประชาชนก็มาช่วย งานที่วัด เวลาโรงเรียน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพหรือประชาชน มีอะไรก็ วัดก็ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ก็ถือได้ว่า ให้ความร่วมมือ แล้วก็ทำให้ชุมชนนี้มีความรักมีความสมัครสมานสามัคคีพร้อมใจกัน ก็ขอเจริญพร
เยี่ยมเลย